เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเมนูใหม่แล้ว
เปลี่ยนเมนูใหม่ ลุงดามักบ่ผัดกะเพรา มาเด้อยกมือขึ้นถ้ามาเลย
กะเพราหมูกรอบ
บ้าดแนวมักเลยลุงดา
หมูกรอบแบบหนังบางๆเลยค่ะ
ใส่กุนเชียง
โอ้ใส่กุนเชียงด้วย
โคโค่วันโค
โคโค่วัน
หอมค่ะพี่น้องหอมเหมือนน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวครับ
เจ้าเก่าเจ้าประจำค่ะ เพิ่มสีสันค่ะพี่น้อง
หอมบ่ลุงดา หอม
หอมหอม
หอมกลุ่มเค็มเลยบ่ เยี่ยมกันไป โอ้โห
เอา
แบบหอมเลยค่ะแซ่บแน่นอน
ว้าว
สีสันตะแซ่บแห้ง
สีสันน่าทานใส่หลายอย่างหลายอย่าง
เอาแบบห่วย
ว้าวแบบแซ่บเลยค่ะ ว้าว
ผัดหมูกรอบ
หอมค่ะหอมไม่เลย
หอ
ทอดไข่
มเต็มจานเลยบ่าเฮาอุ้ย หอมหอมหอม
เอามาค่ะคุณ
อันย่านบ่แซ่บครับ
ผงวิเศษค่ะพี่น้อง
ใส่ปากก็ดี
ขาดไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่บ่ได้ค่ะเนี่ย
ปากใส่จักหน่อย
พนักงานถ่ายกินข้างหลังจะทำงาน ใจเย็นใจเย็น
สมาชิกหลายค่ะต้องเฮ็ดหลายๆจังอิ่ม
มันสิบ่อิ่มกันมื้อนี้
โอ้ยกินเริ่มมาแล้ว
กินเริ่มมาแล้ว กะเพรายั่ว
เรียบร้อยโอ
ๆเรียบ้ร้อย
ย รวดเร็วทันใจค่ะแป๊บเดียวได้กินแล้ว
ถ่ายซิมเลยบัด อ่ะ ถ่ายซิมเลยบัดเฮา รอชิมเลยค่ะป้าดแซ่บแท้ แบบไม่ติดกระทะสว
โอ้ เรียบร้อยค่
เอาหมูกรอบ
ย
ะ
กุนเชียง คลุกเข้า
ๆป้าดเอาไปกินห้าวสุก
อ่ะ